ช่วง BetterToKnow
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ BetterToKnow กันค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยทราบแล้วเนี่ยชีวิตก็จะอยู่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินกันค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการชักกันค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นอาการชักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้กำเริบแล้วเนี่ยสถานที่ต่างๆเนี่ยโอ้โหไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนยังไงค่ะ แต่ว่าเวลาที่เกิดอาการชัก หรือว่าเวลาที่เราเห็นคนชักอยู่ตรงหน้าเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องตกใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือยังไงบ้าง การปฐมพยาบาลคนที่เกิดอาการชักนะคะ จะต้องทำอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ทันท่วงที เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง BetterToKnow
หากจะพูดถึงเรื่องของอาการชัก เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอาจจะเคยพบเจอกับผู้ป่วยที่มีอาการชักกันมาบ้าง แต่อาการชักนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้ในทุกสถานที่และทุกสถานการณ์ แต่เชื่อค่ะว่ามีประชาชนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่รู้จักกับวิธีการปฐมพยาบาลผู้ป่วยชักอย่างถูกต้อง หรือบางคนอาจจะไม่เคยทราบข้อมูลของอาการชักมาก่อนเลยก็ว่าได้ ว่าแต่อาการชักคืออะไรและเกิดจากสาเหตุอะไรไปชมกันค่ะ
Relax, all right, bud? Just relax. Take it easy, okay? We're gonna help you. Calm down. Just take it easy, okay, bud? Just relax, okay?
อุ้ยคนชักช่วยด้วยค่ะคนชักคนช่วยด้วยช่วยด้วยคนชักค่ะคนเป็นลมชักค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยคนเป็นลมชักค่ะคนเป็นลมชักค่ะทำไงคะเนี่ย
ก็อาการชักเกิดจากโรคอะไรได้บ้างเนาะจริงๆมีหลายสาเหตุเลยมีทั้งจากในตัวสมองเองแล้วก็นอกสมองอะค่ะจากในตัวสมองเองก็คือคนไข้เนี่ยมีการนำกระแสประสาทในสมองผิดปกติหรือว่าอาจจะมีรอยโรคอยู่ที่สมองที่ทำให้ชักได้ส่วนนอกสมองเนี่ยก็จะเป็นพวกเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติเช่นเกลือแร่หรือว่าน้ำตาลที่ผิดปกติในเลือดจะที่เป็นสาเหตุให้ชักค่ะอาการชักเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะมีตั้งแต่ชักแบบ เกร็งกระตุกทั้งตัวเนาะแล้วก็มีหัวด้วยก็คือจะเห็นว่าแขนขาเขาเกร็งกระตุกเป็นชุดๆนะคะอย่างแรกอย่างที่2คืออาจจะแค่เกร็งแต่ไม่กระตุกได้นะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือจะเรียกแล้วไม่รู้สึกตัวคนผู้ป่วยจะเรียกไม่รู้สึกตัวนะคะ3อย่างที่3ก็คืออาจจะเป็นการเกร็งกระตุกอวัยวะบางส่วนเช่นใบหน้าแขน1ข้างหรือขา1ข้างได้ค่ะหรือว่าอย่างที่4ก็คือเป็นการชักแบบที่ ไม่เห็นว่าชัก คือไม่มีการเกร็งกระตุกเลยแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้สึกตัวคือเรียกไม่รู้สึกตัวแต่ว่าจะเห็นตาลอยๆเหมือนเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้ผู้ป่วยชักได้นะคะจริงๆมีหลายรูปแบบมากที่พบบ่อยๆที่สุดก็คือไข้การติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงหรือว่าโรคอะไรที่ทำให้กระทบกระเทือนทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงค่ะก็มีโอกาสชักได้หมดหรือว่าไปกินอะไรกินยาอะไรที่ทำให้ระดับยากันชักในเลือดต่ำลงก็จะชักได้เหมือนกันค่ะหรือว่าที่บอกไปเมื่อกี้ที่ว่าสาเหตุการชักเนี่ยเกิดจากเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติหรือน้ำตาลก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไปกระทบทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงหรือสูงขึ้นหรือว่ามีเกลือแร่ที่ผิดปกติเช่นถ่ายเหลวอาเจียนเยอะก็อาจจะกระตุ้นให้คนไข้ชักได้ค่ะเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการชักเนี่ยขณะที่ชักมันก็จะเหมือนเขาเกร็งไปทั้งตัวเพราะฉะนั้นหลอดลมแล้วก็การหายใจกล้ามเนื้อการหายใจทั้งหมดจะเกร็งหมดก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่มีการหายใจในเวลาชักทำให้ออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆถ้าเขาชักนานกว่า 4-5 นาทีจะมีผลทำให้สมองขาดเลือดแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถทำให้เขาหยุดชักได้ภายในเวลาที่รวดเร็วเนี่ยสมองขาดเลือดเป็นเวลานานก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ความจำเสื่อมหรือว่าปัญญา สติปัญญาด้อยลงค่ะ
อาการชักเกิดจากการที่สมองมีการสร้างไฟฟ้าผิดปกติไปชั่วขณะทำให้มีอาการทางระบบประสาทชั่วขณะหนึ่ง อาจเป็นวินาทีหรือเป็นนาทีก็ได้ อาการชักเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุ แต่สามารถแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้2ประเภท ก็คืออาการชักที่มีสาเหตุจากสมอง เช่น ความผิดปกติของการนำกระแสประสาทในสมอง หรือผู้ป่วยอาจจะมีรอยโรคที่สมองอยู่แล้ว อีกประเภทหนึ่งก็คืออาการชักที่มีสาเหตุมาจากนอกสมอง ซึ่งเกิดจากเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติ เช่น เกลือแร่หรือน้ำตาล อาการของโรคลมชักมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าในสมองผิดปกติที่ส่วนใดของสมอง และรุนแรงมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น อาการชักเกร็ง กระตุกทั้งตัว เป็นอาการชักที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อในร่างกายทุกส่วน ทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อเกร็งและกระตุก หรืออาการชักเกร็งแบบไม่กระตุก เป็นอาการชักที่ทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ โดยมักจะเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อบริเวณหลัง แขน และขา จนทำให้ผู้ป่วยล้มลงไปได้ หรืออาการชักแบบเหม่อลอย เป็นอาการชักที่มักเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครทราบ แต่อาการที่โดดเด่นและสังเกตได้ก็คือการเหม่อลอย หรือมีการขยับเขยื้อนร่างกายเพียงเล็กน้อย เช่น การกระพริบตา หรือขยับริมฝีปาก
สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการชักและไม่ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธีเนี่ยมี ส่งผลต่อผู้ป่วยได้ตั้งแต่ว่าถ้าเขาชักแล้วเขาเกร็งเอาแขนไปกระแทกอวัยวะอย่างอื่นหรือว่าเอาศีรษะไปกระแทกที่อื่นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะเพิ่มขึ้นหรือตามแขนขาต่างๆมากขึ้นได้นะคะหรือว่าถ้าเขาได้รับการปฐมพยาบาลที่ผิดวิธีเช่นว่ามีการเอาอะไรเข้าไปในปากหรือว่าพยายามจะจับไม่ให้ผู้ป่วยเกร็งกระตุกเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เขาสำลักสิ่งที่อาเจียนออกมาหรือสำลักสิ่งที่เอาเข้าปากไปได้ค่ะสำหรับวิธีการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่มีอาการชักนะคะข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยต้องตั้งสติตัวเองก่อนว่าเราสามารถช่วยเขาได้นะ เขาไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตให้รีบโทรเบอร์ 1669 นะคะเพราะว่าที่ 1669 เนี่ยจะเป็นโทรเข้าศูนย์สั่งการซึ่งคนที่รับโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นผู้มีความรู้หรือเป็นพยาบาลเขาสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการดูแลผู้ป่วยได้ค่ะแล้วก็พอโทรเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยดูแลผู้ป่วยต่อตามคำแนะนำ2คือให้พยายามจับผู้ป่วยมาในที่ที่ปลอดภัยเช่นถ้าเขาอยู่ในที่สูงหรือว่าอยู่บนโต๊ะบนตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้พยายามจับเขาลงมาที่พื้นแล้วก็ให้เอาสิ่งของมีคมหรือว่าของแข็งทั้งหมดรอบตัวเขาออกไปให้หมดเพื่อไม่ให้เขาเกร็งกระตุกแล้วไปกระแทกโดนค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เกร็งกระตุกรุนแรงมากเราพยายามสามารถพอจะจับศีรษะเขาได้บ้างก็อยากให้พยายามจับศีรษะตะแคงเวลาที่เขาชักเกร็งเพราะว่าถ้าเขาชักเกร็งแล้วเขามีน้ำลายฟูมปากหรือว่ามีพวกสำลักอาหารออกมาเนี่ยเขาจะได้ไม่สำลักลงหลอดลมนะคะพอเราจัดท่าเสร็จจนกระทั่งเขาหยุดชักคือไม่ต้องพยายามจับแขนที่เขาเกร็งกระตุกอยู่เนาะเพราะว่าเราคงจะหยุดเขาไม่ได้ด้วยวิธีนั้นพอเขาหยุดชักแล้วเนี่ยค่อยจับเขานอนตะแคงในท่าพักฟื้นค่ะ
หากว่าผู้ป่วยที่มีอาการชักแต่ไม่ได้รับการปฐมพยาบาลอย่างถูกต้องถูกวิธี อาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยที่มีอาการชักได้รับบาดเจ็บ หรือร้ายแรงกว่านั้นก็คือ อาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการแย่ลงไปกว่าเดิมอีกด้วย วิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่มีอาการชักเกร็งก็คือ ผู้ช่วยเหลือควรตั้งสติและโทรแจ้ง 1669 หลังจากนั้นให้พยายามจัดให้ผู้ป่วยนอนลงกับพื้นในบริเวณที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ หาหมอนหรือสิ่งนุ่มๆ รองศีรษะเอาไว้ไม่ให้ถูกกระแทก จัดผู้ป่วยให้อยู่ในท่าพักโดยนอนตะแคง เพื่อป้องกันทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้น และป้องกันการสำลักอาหารลงปอด และผู้ช่วยเหลือก็ควรจะอยู่กับผู้ป่วยจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่เข้าใจว่าการปฐมพยาบาลผู้ป่วยชักนั้น ควรหาอะไรยัดเข้าปากผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยกัด และป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกัดลิ้นตัวเอง รวมไปถึงการให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำค่ะ
ค่ะสำหรับข้อห้ามหรือข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยชักเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรเอาอะไรเข้าไปในปากผู้ป่วย อย่างสมัยก่อนที่เขาจะชอบแนะนำว่าให้เอาช้อนหรือเอามือเข้าไปป้องกันไม่ให้กัดลิ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่แนะนำแล้ว เพราะว่าการเอาอุปกรณ์สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปากจะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยสำลักเข้าไปได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกัดลิ้นตัวเองอะค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เขากัดลิ้นตัวเอง ก็ไม่เป็นไรคือการกัดลิ้นเนี่ยมันก็จะไม่ถึงขั้นกัดขาดอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีเลือดออกมาหลังจากกัดได้ แค่นั้นก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็สามารถรักษาได้ค่ะ การที่เอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปากเนี่ยจะส่งผลร้ายแรงมากสำหรับผู้ป่วยคือสิ่งแปลกปลอมที่เราเข้าไปเนี่ยถ้าเขากัดสิ่งแปลกปลอมนั้นขาด แล้วหล่นลงไปในหลอดลม มันก็จะไปอุดทางเดินหายใจทำให้ผู้ป่วยเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้เร็วขึ้นนะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้เอาสิ่งของเข้าปาก นอกจากสิ่งแปลกปลอมที่เอาเข้าปาก เราก็ไม่แนะนำให้เอาพยายามจะป้อนยาหรือว่าป้อนน้ำหรือป้อนอาหารให้ผู้ป่วยเลยบางท่านอาจจะคิดว่าการชักครั้งนี้เป็นจากน้ำตาลต่ำหรือเปล่ารีบเอายาลูกอมให้ทานอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แนะนำเพราะว่ามีโอกาสที่จะสำลักได้ง่ายขึ้น ซึ่งการสำลักเนี่ยเน้นมากว่าต้องระวัง เพราะว่าถ้าสำลักไปแล้วอุดกั้นทางเดินหายใจเสียชีวิตรวดเร็วมากภายใน4นาทีค่ะเราไม่แนะนำให้จับผู้ป่วยเวลาชัก เกร็งกระตุกแล้วแบบจับให้เขาหยุดชัก เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เวลาเขาพยายามเกร็งอยู่เนี่ย มันจะอาจจะทำให้กระดูกเขาหักหรือว่ามีรอยช้ำหรือบางทีอาจจะถึงขั้นไหล่หลุดได้เพราะเขาพยายามเกร็งกระตุกอยู่ การที่เราจับให้เขาหยุดชักเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เขาหยุดชักได้เร็วขึ้นนะคะ
การที่ใช้สิ่งของไม่ว่าจะเป็นช้อน มือ หรือผ้ายัดปากผู้ป่วยขณะชัก เป็นการปฐมพยาบาลที่ผิดวิธี แต่พบได้บ่อยมากๆในสังคมไทย เนื่องจากมีความเชื่อว่าคนไข้ชักแล้วจะกัดลิ้นตัวเองจนตาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ป่วยขณะชักมักจะไม่กัดลิ้นตัวเองอยู่แล้วค่ะ ยกเว้นในบางรายที่อาจจะมีการกัดลิ้นตัวเองได้บ้าง แต่มักเป็นแผลเพียงเล็กน้อย รักษาได้ไม่ยาก ดังนั้นการนำสิ่งของมายัดปากผู้ป่วยขณะที่กำลังชักจึงไม่มีประโยชน์อะไร และอาจจะส่งผลให้มีสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในลำคอได้อีกด้วย รวมไปถึงไม่ควรให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารหรือน้ำจนกว่าผู้ป่วยจะหยุดชัก นอกจากนั้นผู้ช่วยเหลือก็ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขณะที่กำลังชักเกร็ง และไม่ควรผูกตรึงผู้ป่วย เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการบวมช้ำ กระดูกหัก หรือไหล่หลุดได้ค่ะ
ค่ะพอรถโรงพยาบาล 1669 มาถึงที่เกิดเหตุแล้วผู้ป่วยยังชักอยู่อะค่ะสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยณที่เกิดเหตุเลยมี2อย่างหนึ่งก็คือสามารถให้ออกซิเจนกับผู้ป่วยได้เลยเพราะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าเวลาชักเนี่ยผู้ป่วยจะ มีการหายใจที่ลดลงทำให้ขาดออกซิเจนไปสมองได้อะค่ะก็เขาให้ออกซิเจนได้อย่างรวดเร็วทันที 2ก็คือเขาสามารถให้ยาปักที่กล้ามเนื้อหรือทางหลอดเลือดได้เลยเป็นยาหยุดชักค่ะเพื่อจะหยุดอาการชักณเวลานั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากที่ประชาชนทั่วไปทุกท่านควรจะเรียนรู้วิธีการดูแลหรือปฐมพยาบาลผู้ป่วยชัก อย่างถูกวิธีเนื่องจาก เราสามารถป้องกันไม่ให้เขามีอาการแย่ลงจากการชักของเขาได้ด้วยการ พยายามไม่ให้เขาไปกระแทกกับสิ่งกีดขวางรอบตัวนะคะแล้วก็อย่าให้เขาสำลักอะไรเข้าไปในทางเดินหายใจแค่นี้ก็สามารถดูแลผู้ป่วยได้
ช่วง BetterToKnow
การช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการชักนะคะ อย่างแรกเลยก็อย่าลืมโทรศัพท์ไปที่ 1669 ให้มาทำการช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จับผู้ป่วยนอนตะแคง แล้วก็สิ่งสำคัญที่ห้ามทำเลยอย่าเอาอะไรเข้าไปยัดในปากของผู้ป่วยนะคะ จะยิ่งทำให้อาการแย่ลงค่ะ ก็ช่วยเหลือกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารามา DNA เรามีเรื่องราวสาระความรู้มาฝากกันจะเป็นยังไง ติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ